เรื่องด่วนอะไรที่ทำให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้มาเช็คกันนะคะฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเพราะอธิษฐานจิตมาแล้วค่ะนะสำหรับท่านที่เจอคลิปนี้ตั้งจิตให้นิ่งสารอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ มา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูทุกท่านนะคะ ดึงดูดให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้คนที่มีสายยานของ พ่อพระพิฆเนศ พระแม่กาลี องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ คนที่มาเจอคลิปนี้ อาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์ ก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้ก็เป็นได้ อธิษฐานจิตมา แล้ว ก่อนที่มาเจอคลิปนี้ก็เป็นได้ นะคะ พลังงานของคุณหลังจากนี้ใครที่มีปัญหาใครที่มีความเครียด ใครที่เจอเรื่องราวหนักๆชีวิตของคุณหลังจากนี้จะฟื้นฟู จะดีขึ้น นะคะจะโอเคขึ้นอะไรที่ต้องการอะไรที่ปรารถนามี่บอกเลยนะคะว่า จะมาจากบุญบารมีที่คุณสร้าง ทำสมาธินะคะ นะถ้าอยากได้สิ่งที่ปรารถนาสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ บุญบารมีเท่านั้นที่จะหนุนนำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะพลังงานฟื้นฟูอะไรที่เคยซบเซาอะไรที่เคย ไม่ได้เดี๋ยวคุณจะได้มา พลังงานความสำเร็จขึ้นพลังงานการฟื้นฟูขึ้นพลังงานของขวัญขึ้นนั่นแปลว่าคุณจะได้ของชิ้นใหญ่ของชิ้นโตนะคะ พลังงานท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเนี่ยความสำเร็จขึ้นมาเลยค่ะนะองค์พ่อพิฆเนศขึ้นมาความสำเร็จขึ้นมาค่ะ ความสำเร็จความสมหวังความโชคดีองค์ปู่ท้าวเวสเนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปที่ไหนอยู่รอดปลอดภัยพระแม่กาลีขึ้นมา คนที่มาเจอคลิปนี้มีพลังงานของมีการทะเลาะมีการ โดนแทงข้างหลังมีการ เจอคนคิดไม่ดีโดนเอาเปรียบแต่หลังจากนี้คุณจะผ่านไปได้ ใครที่คิดไม่ดีจะออกจากคุณ พลังงานไม่ดีจะออกจากคุณใครที่เคยจากกันไปแล้วนั่นแปลว่าหมดบุญหมดกรรมต่อกันนะคะตายลาตายไม่ใช่พวกคุณจะตายนะปัญหาอุปสรรคต่างๆมันได้จบลงไปแล้วคนที่เดินจากคุณไปนั่นว่าหมดเวลาหมดเวลาหมดวาระต่อกันปัญหาอุปสรรค ต่างๆผ่านพ้นไปปล่อยผ่านค่ะพลังงานพยากรณ์ขึ้นคุณมาเจอคลิปนี้ ครูบาอาจารย์นำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะนี่คือคำอวยพรของคุณมีพลังงานของการเดินทางนะคะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลอาจจะไปขอพรนะคะอ่ะ มีอะไรอีกที่อยากจะสื่อสาร ระวังคำพูดนะคะ ระวังคำพูดระวังอารมณ์ในช่วงนี้อารมณ์ร้อนแรงขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ดีให้สมดุลก็คือการทำสมาธินะบางคนบอกอู้อารมณ์ร้อนเครียดจะนั่งสมาธิได้ไงพลังงานของคุณความเครียดขึ้นมาเลยค่ะคุณทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันเบาสบายอาจจะไม่ได้มานั่งสมาธิแบบหลับตาก็ได้ค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเย็นคุณสบายคุณสมดุลนะคะพลังงานฟื้นฟูเห็นไหมคะ อะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันไม่โอเคหลังจากนี้คุณจะโอเค คุณจะโอเค พลังงานการเฉลิมฉลอง พลังงานการได้ในสิ่งที่ปรารถนา ของขวัญของมีค่าของล้ำค่าข่าวดีนะคะ อ่ะมีอะไรอีกนะคะความโศกเศร้าเสียใจ พลังงานการลาจากพลังงานการแย่งชิงพลังงานการทะเลาะวิวาทพลังงานของความผิดหวังใดๆก็ตามจบค่ะ จบแล้วแล้วมันจะเริ่มต้นใหม่ได้พลังงานความสำเร็จขึ้นมาพระพิฆเนศขึ้นมาท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา พระแม่กาลีขึ้นมาครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะบุญบารมีที่คุณสร้างนี่ค่ะถ้าอยากสำเร็จไปนั่งสมาธินะคะใครบอกว่ามันเป็นเรื่องเบสิกมากแต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วนี่คือทางออกของคุณนะใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกมีปัญหานะคะหรือทำอะไรก็ติดขัด คุณสร้างบารมีนะคะ การสร้างบารมีง่ายๆเลยคุณไม่ต้องเสียตังค์ด้วยซ้ำคุณสร้างบารมีด้วยการ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะบุญกริยาวัตถุสิบอะไรก็ได้ที่คุณทำได้คุณทำเลยค่ะ นะ เส้นทางหลังจากนี้จะมีผู้นำทางจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ และใครที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามานะคะวันที่ 9 กันยายนนี้จะมีพิธีการจุดผางประทีปนะคะบูชาดวงชะตาแล้วก็เป็นการบูชาถวายครูบาอาจารย์นะคะคนที่มาเจอคลิปนี้ครูบาอาจารย์เดียวกันแน่นอนถ้าไม่ใช่คุณเลื่อนผ่านนะถ้าคุณไม่ได้ศรัทธาองค์พระพิฆเนศถ้าคุณไม่ได้บูชาพระพิฆเนศคุณเลื่อนผ่านถ้าคุณไม่ได้ศรัทธาคุณไม่เคยกราบไหว้คุณไม่เคยขอพรท้าวเวสสุวรรณคุณเลื่อนผ่านคุณไม่ต้องทำถ้าคุณไม่เคยไปขอพรพระแม่กาลีหรือนะคะ ไม่เคยบูชาไม่เคยกราบไหว้คุณเลื่อนผ่านแต่ถ้าใครที่มีทั้งสามพระองค์นี้นะคะนี่คือสิ่งที่ท่านนะคะดึงดูดให้คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานความสำเร็จพลังงานปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะจะดีขึ้นนะคะจะคลี่คลายใครที่ไม่ดีใครที่คิดร้ายกับคุณทำอะไรคุณไม่ได้คุณเขาจะพ่ายนะคะเขาจะพ่ายแพ้ไปนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณแค่สร้างบารมีคุณแค่สร้างฐานบารมีนะคะ ศีลไม่เสมอกันย่อมอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่เดินจากคุณไปนั่นแปลว่าหมดวาระต่อกันไม่ต้องดึงดันนะคะคุณจะได้สิ่งที่คุณคู่ควรจำคำของมี่ไว้เลยค่ะ อะไรก็ตามที่อยู่กับคุณตอนนี้นั่นแปลว่าเหมาะสมกับคุณที่สุดแล้วเหมาะสมกับพลังงานของคุณที่สุดแล้วถ้าคุณรู้สึกว่า พลังงานฉันไม่ดีนั่นแปลว่าพลังงานของคุณตอนนี้ไม่ดี นะคะทำพลังงานให้ดีขึ้นทำพลังงานตัวเองให้ดีขึ้นด้วยการสร้างบุญสร้างบารมีนะคะอำนาจวาสนาบารมีคุณสร้างเองได้นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอะไรดีๆอะไรที่คู่ควรจะเข้ามาหาเราอะไรที่ไม่ใช่ต่อให้ครอบครองเดี๋ยวแป๊บเดียวไป สังเกตสินะคะอะไรที่เป็นของเราย่อมเป็นของเรา นะคะอะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปเอง ต่อให้ได้มาก็ได้มาแป๊บเดียวแต่ถ้าอยากครอบครองคุณต้องมีบารมีนะคะคุณต้องสร้างบารมีนะพ่อท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาปู่เวสขึ้นมานะคะเนี่ยปู่เวสอยู่ด้านหลังพระพิฆเนศอยู่ด้านหน้าพระแม่กาลีอยู่ด้านหน้านะคะนั่นแปลว่า ท่านมาสื่อสารให้คุณสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ นะสติปัญญาความรู้ความสามารถองค์ความรู้ครูบาอาจารย์คนที่ครอบครูคนที่ครอบเศียรคนที่มีครูบาอาจารย์คนที่มีองค์ความรู้คนที่ดวงสำเร็จดวงมั่งคั่งนะคะจะมาเจอคลิปนี้จะมารับพลังงานนี้นะคะใครที่เจอคลิปนี้แล้วอยากร่วมนะคะค่าครู99 บาท บูชาดวงชะตาของตัวเอง แล้วก็เป็นการบูชาครูบาอาจารย์ หลายคนไปขอแต่ไม่เคยให้นะคะครั้งนี้มาร่วมกันนะคะใครเชื่อค่อยทำไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ น้อมรับคำทำนายค่ะนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะค่าครู99 บาทรบกวนอ่านรายละเอียดที่มีให้ไว้ก่อนนะคะอ่านทุกตัวอักษรจะมีคำอธิษฐานจะมีหลักฐานให้ส่งอะไรบ้างคือทุกคนอ่านแล้วทำตามสิ่งที่มี่แนะนำไว้นะคะเพราะว่าบางคน โอนมาจองมาแต่ไม่ส่งอะไรมาเลยมันเสียเวลานะคะเราต้องทักถามอีกแล้วอาจจะช้าหน่อยเพราะมี่ตอบเองคนเดียวนะคะคุณจะได้การตอบรับกลับไปก่อนวันที่9แน่นอนแต่ขอให้รอขอคนที่รอได้ขอคนที่วางใจขอคนที่ใจเย็นขอคนที่วางใจว่าชีวิตจะดีขึ้นนะคะขอคนไม่รีบร้อนนะคะขอคนพลังงานดีพลังงานบวกถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนพลังงานดีพลังงานบวกพลังงานครูบาอาจารย์นะคะจะส่งเสริมหนุนนำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณค่อยทำแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องทำนะคะใครที่มาเจอคลิปนี้นะน้อมรับคำทำนายขอให้คุณโชคดีขอให้มีความสุขความเจริญความสะดวกสบายความสำเร็จคล่องตัวทุกประการค่ะ